สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 นะครับพบกับครูณัฐศักดิ์นะครับในวิชาคอมพิวเตอร์ครับนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราได้รู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูประโยชน์ของการใช้งานนะครับ การใช้งานที่ถูกต้องนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะใช้ยังไงให้ถูกต้องนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
วันนี้เสนอตอน UFO เอ๊ะพี่อีทีอยู่ไหนกันนะ เพื่อนๆเห็นพี่อีทีไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเห็น ช่วยชี้บอกแทนหน่อยนะครับ จ๊ะเอ๊ะแทนเจอพี่อีทีแล้ว ขอบคุณที่ช่วยหานะครับ เพื่อนๆหาเก่งมาก
เราจะเข้ายานยังไงครับ ปกติคุณพ่อเป็นคนเปิดให้ครับ ตรงนี้ เอ๊ะ เปิดไม่ได้แฮะ
ขอแทนลองดูหน่อยนะครับพี่อีที โถแทนก็เปิดไม่ได้อะคุณปู่ครับ ทราบแล้วเปลี่ยน
ฮัลโหล test เป็นยังไงบ้างแทน
พวกเราเปิดยานไม่ได้อะครับ
อ้าว คุณอีทีเปิดไม่เป็นหรอกหรือนั่น
ตอนผมบินมา คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเปิดให้ทุกอย่างเลยครับ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าผมยังเด็กอยู่เลยยังไม่ให้เปิดเองครับ
ถูกต้องแล้ว เด็กๆนะยังเล็กเกินไปที่จะเสียบปลั๊กหรือเปิดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเอง ไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะโดนไฟช็อตเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะ ไหน ขอปู่ดูปุ่มหน่อยสิ โอ้ เหมือนปุ่มเปิดคอมพิวเตอร์ของโลกเราเปี๊ยบ ทีนี้ก็ง่ายเหมือนปอกกล้วย ให้ทุกคนลองสังเกตปุ่มกลมๆ ที่มีขีดตรงกลางแบบนี้ ปุ่มนี้น่ะ เราเรียกว่าปุ่ม power ยังไงล่ะ
ปุ่ม power
ใช่แล้วจ้า ทีนี้ก็ลองหาปุ่ม power ดูสิ
เจอแล้ว อันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง หลานปู่เก่งที่สุด เอาคราวนี้ก็ให้พี่คลิกเป็นคนกดนะเด็กๆ
โอ้โห ยานของพี่อีทีเท่มากเลยนะครับ
โอ้ ดูเหมือนจะเสียหายเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย ก่อนจะลงจอดที่นี่ มีอาการผิดปกติยังไงบ้างครับ คุณอีที ก่อนจะลงจอดฉุกเฉิน ผมรู้สึกว่ามีไฟกระพริบกระพริบ จากนั้นก็เหมือนไฟดับ แล้วเครื่องยนต์ก็ดับวูบไปเลยครับ
ดับไปเฉยๆเลยเหรอ งั้นปู่ขอดูตำแหน่งปลั๊กไฟหน่อยได้ไหมคุณอีที
ตรงนั้นครับคุณปู่ เอ๊ะ ปลั๊กไฟหลุดไปกองที่พื้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เป็นเพราะปลั๊กหลุดนี่เองเลยทำให้จานบิน UFO ของคุณอีทีตก
เดี๋ยวแทนเสียบให้เองครับแทนเคยเห็นคุณแม่เสียบปลั๊กชาร์จแบตมือถือบ่อยๆแทนจำได้
แทนจำได้ไหมปู่เพิ่งบอกไว้ว่ายังไงหลานๆที่น่ารักช่วยบอกแทนหน่อยว่าเด็กๆเสียบปลั๊กเองแล้วจะเป็นยังไง
ขอโทษครับแทนจะไม่ลืมแล้วครับคุณปู่แทนจะให้พี่คลิกเสียบปลั๊กให้ครับ เอ้าไม่เห็นติดเลยอ่ะ อ๋อแทนนึกออกแล้วเราต้องหาปุ่ม power เพื่อเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับน้องแทน น้องแทนช่วยพี่คลิกหาทีนะครับว่าปุ่ม power อยู่ตรงไหน
เอ๊อยู่ไหนกันนะ แทนขอความช่วยเหลือเพื่อนๆดีกว่าเพื่อนๆช่วยแทนหาปุ่ม power ได้ไหมครับถ้าเจอรีบบอกแทนเลยนะครับ เอ๊ บนแป้นพิมพ์มีปุ่ม power ไหมนะ ไม่มีจริงๆด้วยอะ แล้วที่เมาส์ล่ะ เฮ้ยก็ไม่มีแฮะที่จอภาพล่ะมีไหม นี่ไงเพื่อนๆช่วยแทนหาจนเจอแล้วครับพี่คลิก เอ๊ มีอีกไหมนะลองดูที่ตัวเครื่องดีกว่ามีไหมมีไหม ไหนไหน เจอแล้วเพื่อนๆหาเก่งมากเลย เย้
เย้ ติดแล้ว
ขอต้อนรับกลับสู่ยาน UFO ระบบตรวจพบอุปกรณ์เสียหายทำให้เราไม่สามารถทำการบินได้
ปูดาวน์โหลดข้อมูลระบบภายในยานเสร็จพอดี ฝากพี่คลิกช่วยปิดเครื่องโดยการ shutdown จากนั้นถอดปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วกลับเข้าบ้านกันได้
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยภารกิจสำรวจยานสำเร็จด้วยดี ที่เหลือเป็นหน้าที่ปูซ่อมต่อเอง ปูไปก่อนละ
ภารกิจสำเร็จ
ไฮยา
และนั่นคือประโยชน์ของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นนักเรียนใช้ให้ถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะครับคอยดูด้วยนะครับคอยดูแลเราด้วยนะครับในเรื่องของการเสียบปลั๊กไฟนะครับนักเรียนไม่ควรจะเสียบปลั๊กไฟด้วยตัวเองนะครับ ให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะครับ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรสนุกๆแบบนี้อีกนะครับรอติดตามนะครับกับวิชาคอมพิวเตอร์ครับวันนี้ครูไปก่อนครับสวัสดีครับ